สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะคลิปทุกคลิปเลยนะครับ อะไรเรา จะมาต้องมือขวาให้ยัง
เอา
จะลบเจ็บ
ลบซื้อนี่เขาก็อยากให้มัน
อันไหนอันไหน
เอาหลายเทียมันหลายเทียแล้ว
ครับอันไหนไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องไปให้มันจะสูญเปล่า
ไม่ศรัทธามาดู ไม่ออกมาให้หยัง
ครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้เข้านะ เมื่อวานนี้ให้ห้ากับหกนะครับมาห้าบนห้าล่างเลยเนาะ ก็โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับประมาณนี้นะครับคนที่โชคดีนะส่วนคนที่โชคยังมาไม่ถึงจะสู้ก็สู้ๆต่อนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลาวสตาร์เด่นแปดเก้าศูนย์นะครับ อืม แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปดนะครับ ถ้าเก้ามาก็ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้านะครับ ศูนย์มาล่ะ ศูนย์มาก็ขอเป็นที่ สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้าอ่ะจดเอาเลยครับจดเอาเลยครับ จดไปนะครับจดไปนะ เอา อ่าครับเอา ทำไมขึ้นอย่างนี้ล่ะ อ่าครับตามนี้นะครับตามนี้นะ ครับตามนี้นะครับ ชิป อืมครับ โอเคนะครับเน้นที่เก้าแล้วกันนะครับตามนี้นะครับ อืมพันนี้เก้านะครับ สามสี่ห้าตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะครับ เก้านะอ่าครับ ครับตามนี้ครับ ครับโอเคครับโอเคเอาจดเอาเลยครับคราวนี้เนาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ตามนี้กันแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณ ครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับ